ถ้าว่ามีน้อยเราสักสองสักอาทิตย์หนึ่งสามอาทิตย์เนี้ย เราถ้ามีปูน้อยเราก็จับไปขายถ้ามีมากเราก็จับ ถ้าอาทิตย์หนึ่งมีสักสิบแปดตัวนะครับ
อืม
ไม่เกินยี่สิบตัวพวกผมจะจับขายก่อนครับ
อ๋อ
เพราะว่าอยู่นานเดี๋ยวพอไม่มีคนให้เหยื่อเขา
เดี๋ยวเขาก็ตาย
เขาก็เนื้อเนื้อเขาก็จะน้อยลงไม่ไม่หนัก
ไม่อร่อยอ๋ออ๋อ
ไม่ได้น้ำหนักครับ
แสดงว่าก็ต้องเวลารีบเวลาไข่เสร็จก็ต้องรีบเอาไปขายเหมือนกันนะ
ครับแต่ว่าต้องรอให้ไข่หมดเลย บางทีก็ถ้า
อ๋อ
ไม่ยังไม่ไข่สักสองตัวสามตัวนี้ผมก็เอาไปขายได้ครับแต่ว่าที่ว่าไข่อยู่ก็อยู่ในกระชังนี่ครับไม่ได้เอาไปไหน
อ๋อ อ๋อ อืม ไหนนะอันนี้คือหอยอะไรนะเมื่อกี้เราบอก
หอยแมงภู่นี่
อืมอันนี้คือมากี่เดือนละอันนี้ อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นชูสูงๆได้เลยหอยตัวใหญ่
หนักนะเนี่ย
หนักครับ
อืมหนักอยู่ อันนี้คือเราเลี้ยงมากี่เดือนแล้วครับอันนี้
เดือน สองเดือนได้
อันนี้ขายได้ยังอ่ะ
นี่นี่ถ้าพวงนี้นี่ขายได้ทั้งพวงเลยครับ
อ๋อนี่ขายได้ประมาณกี่บาท
มันโลละสามห้าครับ
โอ้โหนี่หลายโลนะ
นี่สอง สามโลได้
อืมอืม คือมันก็เลยทำให้คิดอะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เรียนตามตำราเนี่ยมันก็อาจที่จะเหมือนกับอาจจะไม่ซึมซับแล้วก็อาจจะไม่เกิดคือถ้าพูดมันเป็นภาษาสวยหรูก็คืออาจจะไม่เกิดจิตสำนึกเพราะว่าไม่เคยเห็นไม่เคยลงมาสัมผัสไงฮะแต่อันนี้กับการที่น้องๆเขาได้ลงมือทำเองเนี่ยมันก็ทำให้เขาเกิดความเข้าใจและที่สำคัญก็คือความภูมิใจในสภาพแวดล้อมในในสิ่งที่เขามีอยู่ จะสามารถสังเกตได้นะครับว่าในพื้นที่นี้จะมีเฉพาะเรือประมงขนาดเล็กเท่านั้นนะครับประกอบกับวัสดุที่ใช้ในการหาปลานั้นก็ไม่ผิดประเภทที่นี่จะเน้นนะครับในการทำประมงในลักษณะที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็แบบพอเพียงด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแนวร่วมเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเพราะเหตุใดเขาถึงยอมรับในกติกาเดียวกันนี้นะครับ ทำอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อทำอวนครับผมอวนจมปลาทูครับ
อวนจมปลาทูก็คือหมายถึงว่าอวนที่เอาไว้ดักปลาทูอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
อันนี้นี่เขาเรียกว่าอวนเป็นเอ่อเป็นอวนตาห่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับอวนตาชนิดนี้ปลาเล็กจะไม่ติดครับผม
อ๋อเออเนอะมันก็
จะติดปลาที่ว่า ใหญ่คือปลาที่ขยายเผ่าพันธุ์แล้วก็จะ
อ
ส่วนมากืปลาเล็กๆเราจะไม่จับครับผม
ม คืออันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเครื่องมือในการหาปลาที่ถูกประเภทใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าที่ผิดประเภทนี่คือหมายถึงว่าเป็นอวนตาที
ครับ
หรือว่าอวนแบบลากใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วแล้วทุกแล้วทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีคนใช้อวนแบบผิดประเภทอยู่ไหม
มีครับผมอย่างเรือจิงจ้างเรือสายไหมแล้วก็เรือวนลาก
อืม
เรือประเภทนี้จะทำลายล้างยังเป็นเครื่องมือที่ทำลายล้างสูง
ครับ อื
ใช้เครื่องมือผิดประเภท
แล้ว ครับ แล้วถ้าเกิดพูดถึงคนในชุมชนนี่ยังมียังยังยังมีคนใช้แบบนี้อยู่ไหมหมายหมายถึงว่ายังมีคนใช้เครื่องมือที่ผิดประเภทอยู่ไหม
ไม่ครับในชุมชนผมนะครับในชุมชนผมนี่จะไม่ใช้เครื่องมือที่ผิดประเภท
อืม
ก็เราคิดว่าเราต้องอนุรักษ์และฟื้นฟูให้ทรัพยากรอยู่คงทน
ครับ
คือเราต้องกินให้เหลือให้เพื่อแผ่ถึงลูกถึงหลาน
อ๋อครับแต่อันนี้นี่คือไม่ได้มีเป็นกฎหมายอะไรใช่ไหม
ครับ ไม่ครับมันมันเป็นผมคิดว่ามันเป็นกฎของชุมชนเรานะครับ
ครับ
คือเราก็หากินมานานแล้ว
อือฮึ
ผมคิดว่าทะเลมันก็เปรียบเสมือนธนาคารนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีการฝากมีแต่การไปถอนอย่างเดียวมันก็จะไม่ได้อะไรคืนกลับนะครับ เพื่อมาให้มันอยู่คงทนเราก็ใช้เครื่องมือให้มันถูกประเภท
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ให้ทรัพยากรที่เราจับนี่มีการขยายพันธุ์มีการสืบเผ่าพันธุ์มีการ
ครับ
ที่ว่าไม่ไม่ให้หมดไปครับเพื่อถึงลูกถึงหลานของเราด้วยครับ
อืม และเหตุใดคนในชุมชนถึงถึงทำตามกติกาอันนี้กันล่ะครับ
ก็เราเห็นนะครับเราเราเคยได้รับวิกฤตที่ว่า เราไม่ได้ทรัพยากรและเราเดือดร้อน
หมายถึงว่าจับปลาไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมจะปลาไม่ได้คือช่วงที่ว่าปลาหมดเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าทำไมปลาถึงหมดเพราะเราใช้เครื่องมือที่ผิดประเภท
อืม
จับทุกอย่างที่เข้ามาที่เป็นเงินเป็นทองเป็น
อืม
ขายได้เราเอาทั้งหมดต่อมาเราก็เริ่มรู้เลยว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการหากินของเรา
อ่าฮะ
เพื่อให้เหลือถึงลูกหลาน
แต่เมื่อกี้เอ่อเท่าที่คุยกับพี่เนี่ยพี่บอกว่ามันมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายด้วยซึ่งคืออะไรฮะ
ก็เป็นเรื่องของการบังคับบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานครับ เพราะว่า
ครับ
ที่แล้วมาเราไม่เคยได้รับ การการร่วมมือจากภาครัฐสักเท่าไหร่ในเรื่องของแก้การการบังคับใช้กฎหมายครับ
อืม ครับยังไงฮะ
อย่างเช่น เราเราเห็นเรือเครื่องมือยัง เรือคาดถอยเนี่ย
อืม
มันเป็นเครื่องมือที่ทำลายล้างอย่างหนัก เราไปออกเรือกันอยู่เราไปปล่อยอวนกันอยู่เราเห็นเรือคาดถอยคาดอยู่เราก็จะโทรศัพท์ไปบอกเจ้าหน้าที่ประมงว่าพี่วันนี้ เรือคาดถอยลากอยู่ในเขตนะพี่ช่วยมาดูหน่อย
อืม
บางครั้งผมก็เห็นใจทางหน่วยงานรัฐนะบางครั้งเขาก็อ้างว่า
อืมอืม
เขาจะบอกเราว่าคนมันน้อย
อืม
อย่างเรือตรวจลำหนึ่งอาจจะดูแล ดูแลทั้งจังหวัดมันก็ไม่ทั่วถึง
อืม
บางครั้งอาจการประสานงานมันก็
อืม
บางครั้งเขาอาจจะเจอประเภทคนที่รอให้วิ่งไปดูเลยไม่เจออะไรแบบนี้แต่ พอเราโทรไปหาเขาก็ เหมือนกับ อยู่ไกลบ้างอะไรบ้างวันนี้เราก็น่าจะเห็นใจทางหน่วยงานภาครัฐ
อืม แล้วในฐานะที่เป็นชาวประมงเนี่ยพี่คิดว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยควรจะควรจะเป็นยังไง
ครับจากการที่เรา เราทำงานในด้านของอนุรักษ์ฟื้นฟูเราก็ศึกษาในเรื่องของกฎหมายควบคู่ไปด้วย
อืม
ก็ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือในเรื่องของข้อบัญญัติท้องถิ่น
อืม
ซึ่งเรา เราเรากับสมาคม ประมงพื้นบ้านอ่าวคั่นกระไดร่วมกับสมาคมรักประเทศไทยได้ศึกษาเกี่ยวกับข้อบัญญัติท้องถิ่นซึ่งกฎหมายตัวนี้มันได้ผลที่ นครศรีธรรมราชเป็นที่แรกที่ใช้กฎหมายข้อบัญญัติท้องถิ่นครับซึ่งเราเองก็ได้ไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ ข้อบัญญัติท้องถิ่นที่ท่าศาลามาครับ
หมายความว่าข้อบัญญัติท้องถิ่นที่จะช่วยเราในแง่ไหนบ้างครับ
ในแง่ของการดูแลทรัพยากรเช่น
อืม
การออกข้อบัญญัติจะต้อง ขั้นขั้นแรกก็รวบรวมปัญหาของชาวประมงพื้นบ้าน มานั่งพูดคุยปัญหากันแล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำอย่างนู้นอย่างนี้นะแล้วก็เสนอให้อบต
อ่า
ให้อบตร่างกฎหมายเป็นข้อบัญญัติท้องถิ่น พออบตร่างเสร็จก็จะมีงานสำรวจทางวิชาการของ ทะเลหน้าบ้านเราว่ามีทรัพยากรอะไรบ้างเก็บข้อมูลเรือ นะครับแล้วก็ เสร็จทางอบตเสร็จก็ เสนอเสนอเสนอให้กับ ทางอำเภอ อำเภอเห็นชอบก็ประกาศใช้แล้ว ทางอบตก็สามารถที่จะแต่งแต่งตั้ง ประมงในพื้นที่เนี่ยให้เป็น ผู้ช่วยผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ ในการดูแลทรัพยากร
อืม
เราก็จะมีตัวนี้ครับจะมา อุ้มชูเราในเรื่องของ การที่จะตรวจจับดูแลได้ครับ
การร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านขั้นกระไดนี้นะครับ นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงพลังของคนรุ่นใหม่ในการแก้ไขปัญหาแล้ว ยังถือเป็นการช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของรัฐอีกด้วย ชาวบ้านที่นี่เชื่อนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน คนในชุมชนนั้นมีสิทธิและก็มีหน้าที่ที่จะต้องแก้ไขนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือวงเสวนาที่จัดขึ้นทุกๆเย็นที่ชาวบ้านจะมาที่นี่กันนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ
เราก็อยากว่าอย่างอันว่านะไอ้คนที่กฎหมายเนี่ยเป็นคนทำงาน แต่มันไม่ทำงานมันใช้ ใช้กฎหมายเนี่ยเพื่อประโยชน์ส่วนตัวไม่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมดังกับที่มันได้รับมอบหมายมาให้ทำในเรื่องแบบนี้
วันนี้คุยเรื่องอะไรกัน ประชุมเรื่องอะไรกัน
ก็ อยากจะ คุยไอ้เรื่องเราจะทำยังไง ไอ้เรื่องทะเลนี่ถึงถึงจะให้มัน ยั่งยืนอยู่ทำมาหากินได้ตลอดไปครับ
อืม
ก็เกี่ยวกับเรื่องอนุรักษ์ของเรานี่แหละครับ
อ๋อครับ ซึ่งก็จะมีการพูดคุยกันแบบนี้บ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกวันเลยปะ
ก็มัน
ว่างจากเรือ
ไม่ไม่ไม่ทุกวันแล้วครับ
จากเรือเสร็จจากภารกิจทางทะเลแล้วก็จะมานั่งคุยกัน
อ๋อจะมานั่งคุยกันเนาะแต่ก็ไม่จำกัดอายุใช่ไหมเพราะว่ามีมีมีเด็ก
ครับ
ไม่ใช่ครับรุ่นนี้เยอะรุ่นนี้เยอะครับ
ด้วยมีมีผู้ใหญ่ อันนี้เยอะนะแล้วอันนี้มาแล้วเขาแลกเปลี่ยนอะไรอะเวลาเป็นเด็กๆแบบนี้มา
ครับ
ถ้าเด็กรุ่นนี้เราเข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยมันจะปลูกฝังไปตั้งแต่รุ่นรุ่นเยาว์
ใช่
อ
เลย
ื
เมื่อมันโตขึ้นเนี่ยมันก็จะปลูกฝังไปจะสานต่อชุดนี้ไป
ม อื
ระหว่างไว้อย่าง
แล้วเด็กๆอย่างนี้นี่มีประมาณกี่คนนะเวลาเข้ามาประชุมโดยปกติแล้ว
ตรงนี้หลักๆที่ว่าจะรุ่นนี้ก็ประมาณสิบกว่าคนนะครับ
สิบกว่าคนเลย
ครับครับที่จะเด็กในหมู่บ้านนี่ก็ประมาณสักห้า
เด็กๆ
ทั้งหมด
ได้ได้
แล้วเวลาชุมชนอื่นเขาเวลาเขามาดูงานเนี่ยคือเราพาเขาไปทำอะไรบ้างเราพาเขาไปดูหน้าน้ำแล้วไปทำอะไรอีก
บางครั้งก็จะแลกเปลี่ยนกันเราก็อาจจะไปเอาความคิดของเขามาใช้ด้วยก็แลกก็แลกมานั่งล้อมวงกันเนี่ยครับก็ที่บ้านเราทำไอ้นี่ไม่นี่ที่ที่บ้านพี่ทำยังไงยังไงเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเดี๋ยวมากจะไม่ค่อยมาดูงานคือเรามาแลกเปลี่ยนกันมากกว่า
มาแลกเปลี่ยนกันมากกว่า
ครับ
เขาได้อะไรกลับไปจากเรา ชุมชนที่มาดูงาน
ก็น่าจะเป็นความสามัคคี
ครับ
ความสามัคคีแล้วก็ การทำงานอย่างจริงจังมากกว่าปีปีที่เราทำมันเนี่ยอย่างอย่างอย่างนึงที่เห็นผลชัดคือทำให้เรา เปลี่ยนจากคนเห็นแก่ตัวมาเป็น คนเห็นอนุรักษ์และไม่รักเพื่อตัวเองเรารักเพื่อส่วนรวม เราสามารถที่จะ ทีนี้เราเห็นอะไรสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็เป็นหมอว่าไปอนุรักษ์เสียดายหมดแล้ว
จากความสำเร็จที่คนในชุมชนนี้นะครับปฏิบัติตามกฎกติกาโดยไม่ผ่านข้อบังคับของกฎหมายสามารถบอกให้กับสังคมทราบหรือไม่นะครับว่าหากคนในชุมชนนั้นมีจิตสำนึกที่ดีกฎหมายอาจจะไม่จำเป็นต้องนำมาบังคับใช้ก็ได้นะครับติดตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
ผมคิดว่ามันเป็นกฎของชุมชนเรานะครับ
ครับ
คือเราก็หากินมานานแล้ว ผมคิดว่าทะเลมันก็เปรียบเสมือนธนาคารนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีการฝากมีแต่การไปถอนอย่างเดียวมันก็จะไม่ได้อะไรคืนกลับนะครับ เพื่อมาให้มันอยู่คงทนเราก็ใช้เครื่องมือให้มันถูกประเภท
ครับ
แล้วก็ให้ทรัพยากรที่เราจับนี่มีการขยายพันธุ์มีการสืบเผ่าพันธุ์มีการ ที่ว่าไม่ไม่ให้หมดไปครับเพื่อถึงลูกถึงหลานของเราด้วยครับ
ไทย พี บี เอส